ภาพล่าสุด ปิ่นเก็จมณีชีวิตหลังเลิกเจเจตรินค่ะ ใช้ชีวิตเรียบง่ายในวัย ห้าสิบ ปี หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณแม่ลูกสาม ปิ่นเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงครามได้เปิดใจเล่าความรักครั้งแรก ก่อนแยกทางกับเจเจตริน คุยกันหลายปีเพราะลูกขอเวลาในตอนนี้เป็นเพื่อนกันเจอกันได้ก็ชินแล้วค่ะ หลังจากที่ตัดสินใจลดสถานะคู่ชีวิตเหลือเพียงเพื่อนและต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกค่ะ ปิ่นเก็จมณีกับเจเจตรินก็ยังไม่เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แบบชัดเจน ปิ่นได้มาเปิดใจเล่าในครั้งแรกของรายการ Woody เอฟ เอ็ม หลังกลับมาใช้นางสาวอีกครั้ง พร้อมกับวินาทีตัดสินใจหย่าให้ฟังได้ว่า คิดว่าอะไรคนอาจจะเข้าใจผิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วเราไม่ได้ออกมาพูด เข้าใจผิดหรือปิ่นไม่รู้นะว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไร เพราะว่าเรานั้นรักแต่พลังบวกเราก็เลยไม่ค่อยทราบว่าเขาเข้าใจอะไรกันผิดบ้างแล้วเหมือนจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ไม่มีอะไรไม่ดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีบ้าง ซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์และปัญหาครอบครัวก็ต้องมีอยู่แล้ว และนี่ผ่านมาเป็นนางสาวครบหนึ่งปีพอดีค่ะ เราคบกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เกือบ สามสิบ ปี เป็นแฟนกันมานาน มันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่คิดเลย เพราะเป็นคนที่มีความฝันจะมีครอบครัว มีความสุขเหมือนผู้หญิงทั่วไป เนื่องจากว่าครอบครัวตนเองนั้นมีการหย่าร้างเกิดขึ้น คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เราสองขวบ เราเลยมุ่งมั่นว่าจะทำครอบครัวให้ดีที่สุด อบอุ่น ไม่ว่าจะเสียสละอะไร เราทำให้ถึงที่สุดตลอดชีวิต แต่ระหว่างทางมันขรุขระไม่ได้สวยงาม แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิง ค่อนข้างจะหาเรื่องยิ้มทุกวัน หาเรื่องสนุกทุกวัน หาเรื่องมีความสุข ความทุกข์ก็ได้ มันผ่านมาได้เรื่อยๆค่ะ วินาทีที่บอกว่าพอแล้ว ต้องที่อะไรอยู่ในหัว ต้องมีอะไรกระตุ้นให้พอแล้ว มันน่าจะไม่ใช่แค่ในวันนั้นค่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่สะสมมาเรื่อยๆ ค่อยๆมาจนวินาทีสุดท้ายที่ตัดสินใจ ด้วยสติ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างรวมกันทั้งหมดแล้ว คิดว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกดีกว่า ในเวลาที่ลูกพร้อมแล้วด้วย และในเวลาที่ทุกคนนั้นมีความสุขค่ะ